เหี้ย
อืมกูแชร์แต่ไอ้นี่ดูดีกว่าเดี๋ยวกูแชร์ให้ดู เดี๋ยวกูแชร์ให้ดูของจริงเขาเล่นไง
<chuckles> ไอ้นายหี
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
<chuckles> เหี้ยต้องเพื่อนไอ้เหี้ย
ดูแล้ววะ
มึงดูดูใน stream เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวดู
เปิดเปิด ShopeePay แป๊บเหี้ย
ไอ้ไม่ได้ stream ใน Discord ใน Discord ไปดูเลยเตรียมเตรียมดูเลยของจริงเขาเล่นไงเนี่ย
ไอ้สัตว์ <chuckles>
ดูเลยเอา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  event ไหนก่อน event บน event ล่างก่อนเอาของเอา kai sa ก่อนเดี๋ยวเลย
ไปกูแนะนำว่าของ kai sa คุ้มคุ้มคุ้มกว่ามัน
ใช่คุ้มคุ้มสุดแล้ว kai sa กูว่าจะกดสองรอบเลยเหี้ยนำนำออกฟรี
นี่ไง
ไอ้เหี้ยคุ้มแน่กัน
ไอ้เหี้ยต้นพากูลองของยัดแม่
เอาอะไรออกกูเอาเอาอีออกสองอันไอ้เหี้ย ถามจริง อ่ะกดกดอันนี้ใส่สามครั้งไป
โอ้คนนี้ดูน่ารักดี
เฮ้ย
อันนี้คือทำอะไร
ตัดไป
อะไรเออ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็น
เหี้ยน่ารักเฉย
ไอไอเหี้ยโทเค็นถ้ากูเปลี่ยนเป็น coin อ่ะก็คือเอา coin ของ event kai sa ใช่ปะ
ฮะ
coin อ่ะ
คอยของ event kai sa
เออ ใช่ไหม
มันมันเป็นเหรียญของ event เว้ยมันไม่ใช่เหรียญที่มันเป็นโทเค็น
ใช่ป่ะเออมันเป็นเหรียญของไอ้เหี้ย kai sa เพื่อแลก skin ซึ่ง skin ใน Star Guardian เอ็กโคกูไม่อยากได้ กูจะเก็บไว้ดีไหมเพราะกูว่าจะยังไงก็ต้องเปิดเยอะอยู่แล้วอะ ยังไงก็ได้เหรียญ
ก็เปิดเยอะอยู่แล้วไอ้สัตว์
แลกแลกแม่งไอ้เหี้ยช่างแม่งเหอะ ยังไงก็ไม่เล่นอยู่แล้ว
อ่าดูดูเฮียตอนดีกว่าแม่งของจริงไอ้เฮียนี่
มา นี่เป็นไงของจริงไอ้เหี้ยสามสิบสาม
โอ้ ถ้ามึง
เหมาหมด
ถ้ามึงไม่ได้เซตนี่ก็คือพ่องตายกูบอกเลยไอ้เฮียกูบอกเลย
เหมาหมดตู้ นี่ไงเป็นไงของจริงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวจะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะเซตล่างอ่ะ
มึงตัดก่อนไอ้เฮียมึง เอาไอ้เฮียต้นมึงไม่ตัดอะเรา
เป็นไงของจริงไอ้เหี้ย
เอา ไม่ไม่มึงมึงติ๊กก่อนมึงติ๊กก่อนเอ้ยไม่ใช่
ไม่ไม่กูกูใช้เหรียญหมดเลย
ติ๊กติ๊กใช้สุด โอ้โหเฮียรวยเกิน
ก็เปลี่ยนเป็นเหรียญปกติไง เพราะไอ้กูไม่เอา event อยู่แล้ว event เอ็กโคไม่สวยอ่ะ หมดแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เฮียมึง
แล้วกดอะไรต่อ
รวยขนาดนี้มึงโอนเงินให้กูเลยนะแบบเออมึงกดหนึ่งครั้งสองอัน
อ้าวกูมากดสามอันไม่ได้ด้วยเหมาตู้เหรอไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยถามจริง
เอ้ามันเหลือสองอันเจ๊กดสามอันนะมึงรวยเฮียอะไร
เหมาตู้ ไอ้เหี้ยเอาอาลีดีป่าวะ หรือเอาออฟห้าอันดี เอาอะไรดีวะหรืออะไรอ่ะ
เอ้ยมึงดู ไม่ไม่มึงดู skin เก่าๆอันนี้ที่มัน
กูไม่ได้มี skin อยากได้อะดิ มีไอ้เหี้ยน่ะอยากได้เอาไอ้นี่มาโคม่าแต่โคม่าก็ไม่ได้ซื้อ ไม่มีแล้ววะ
เออเฮียกูดู combo ใหม่เฮียแม่งแม่งกดเรต้ากับออนไม้สัตว์โคตรแสบอะไอ้เฮีย
พัฒนาไอ้เหี้ย ไม่มีอ่ะไอ้เหี้ยอะไรดีวะ
ไอ้
เวฟฟินิกมันก็ต้องเป็นไอ้เหี้ยนั่น
ไอ้เฮียแบบออนมงแบบเคลือบ
ก็มีเอาอาลีอาลีก็ไม่ได้เล่นอีกอะไอ้เหี้ยซายาก็ไม่ได้เล่นออฟออฟแล้วกัน เผื่อได้ของดี
โอ้โหเฮียจะได้ของจัด
อ่ะไปอันนึงไอ้เหี้ยหมด เลือกใครสัก จบ ครับกูเสียไปสองพันหมดหมดไอ้เหี้ยเนี่ยสองพันใช้เหรียญ
<chuckles> ไอ้ต้น ก็ ก็ใช่แต่ไอ้เฮียกูเสียกูเสียเป็นเฮีย
ใช้เหรียญกูมีเท่าไหร่ กูมีอยู่เก้าร้อยเนี่ยกรอบใครสะห้าร้อยแต่กรอบใครสะมันแลกได้ไม่ใช่หรอใช่ปะ event อะ
แลกได้แลกแลกได้เนี่ยกูก็แลกมาแล้ว
เอองั้นห้าร้อยก็ไม่ต้องแลกดิ
ก็
ใช่ปะตั้งนั้นอะ
ก็ใช่ก็โอ้โหมึงสุ่มอ่ะถ้ามึงเหมาตู้นะมึงย่อยพวกโทเค็นหมดอะมึงก็ได้ห้าร้อยแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกรอบเหี้ยนี่ก็มีเออสองร้อยห้าสิบเนี่ยยังไงทำภารกิจมันก็ได้อยู่แล้วนี่ ไม่
ใช่เออแต่กูกูไม่เล่นบ่อยกูเลยไม่ไม่ได้
ไม่โหลด
ใช้
ไม่โหลดว่ะไม่ใช่ไม่ขึ้นไม่โหลด เออมาแล้ว ใช้เหรียญแต่กูควรใช้ที่อะไรแจ็คพอตอันนี้กรอบมีแล้วเหรียญ
เอามาแล้วนักเสี่ยงโชค
สี่สิบสี่สองพัน legendary legendary พันแปดโอ้แพงชิบหายเลย
<laughs> มึง มึงแลกออกมึงแลกออฟ เออถ้าเป็นออฟมันใช้ใช้ห้าร้อย อยู่อยู่ครับติ้ง
crafting ออกเนี่ยนะ
เออออฟเออเออออฟมันมันห้าร้อย
อยากออกเฮีย ไอ้นี่คืออ๋อมีสิทธิ์ได้จริงอ๋อในไข่
ไม่
ออกพี่นี่
เออ
คุ้มมือเถอะ หมดแล้วเฮียพอแล้วเฮียไม่มีอะไรทำแล้วพอแล้ว พอแล้วเฮียเอาตัวเดียวเลยแหละ
โอ้ยเฮียกูจำไว้สัตว์เลย
อะไรกู
ขึ้นใจเลยไอเด็กขี้อ่ะ
มันมีโอกาสได้มึงโลภอ่ะเพื่อมึงเลือกมึงล็อกไปก็ได้แล้วเฮียเราไว้ตรงนั้นอ่ะ
เอากันไหนไอ้เฮียมันมันก็ต้องเหมาอ่ะ
ล็อกอัน ก็เหมาก็เหมาดิไอ้เฮียก็คุ้มมา
มันต้องเหมา มันเหมามันแพงกว่าซื้อไอ้สัตว์มันสองอันมันสุ่มอันนึงไอ้เหี้ย
อย่างน้อยก็ได้อันอื่นในในอันนี้อาลิเฮียนามิ
เหี้ยกูเติมก่อนแล้วยึดแม่
โซน่า
อ่ะกูอัดไปสามร้อยไอ้สัตว์
สตาไป ไอ้สกาเนอร์กูไม่มีจุดแดงสักอันเลยเหี้ยอะไรวะ
โอ้ยมันได้ตังค์ เหี้ยไม่ได้ตังค่าประกันมากูจ่ายไอ้เหี้ยนี่ไปครึ่งไอ้สัตว์
โอ้ event เหี้ยนี่กูไม่มีจุดแดงเลยได้ skin ซ้ำด้วยโอ้โห จบเลยจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้กูรอ part สองเลยแล้วกัน